ครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีนี่นะครับนี่ รับโซ่นะครับ <coughs> รับโซ่ตัดไม้นะครับ ตัดไม้ทั่วไปนะครับ ตัดได้ ทุกอย่างครับ ตัดทั่วไปครับ ตัดไม้ตัดฟืนตัดอะไรครับดู อันนี้จะเป็นหน้าเดิมๆที่เขาแบบทำมาเลยนะครับ หน้านี้ อันนี้คือหน้า35นะครับ ผมเรียก ครับ นี่คือหน้า35เดิมๆครับนี่ ครับนี่เห็นไหม35ถ้าตัดเนี่ยจะเป็นหน้าแหลมนะครับ35นี่ รัตพาจะเป็นหน้าตรงนะครับ ก็คือ0สำหรับผมเรียกแบบนี้นะ หน้า0พาจะไม่เกิดเส้นนะเกิดเส้นน้อยนะครับ เนี่ยถ้าตัดนี่ มันจะคมนะมันจะเนี่ยมันจะมีเนี่ย แหลมนี่ แล้วก็พูดถึงโดนะครับ โดหน้าเนี่ย ผมจะมาบอกวิธีจะบอกคนสำหรับคนที่เจียโดนะ โดหน้าเนี่ยครับ โดหน้านะ ถ้าเราแบบว่าไงอะ ถ้าเรา รับโซ่เป็นอะ <coughs> โดเนี่ยแทบไม่ต้องไปยุ่งมันเลยครับไม่ต้องไปกดมันเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าเรารับโซ่ได้ขนาดนะดูดิเพื่อนๆเห็นไหมครับ ฟันโซ่อะมันจะแงนหน้าหลบโดอยู่ตลอดเวลา เห็นไหม เนี่ย สำหรับคนที่ชอบเจียโดนะครับกดโดออกแบบนี้ อันนี้คือโซ่ที่เขาเอาให้ผมรับนะครับแต่งโซ่ใหม่นะครับ เห็นไหมเสียนะครับแบบนี้ผมแจ้งไปแล้วใช้ไม่ได้เรื่องนะครับ ในพันนี้ยังพอได้ครับเดิมๆแต่ว่าโอ้โหฟันไม่เท่ากันเลย เนี่ย อันนี้โซ่สตีลนะครับเนี่ย สี นี่ก็สตีลเหมือนกันนะครับ <coughs> อันนี้ก็ไม่เข้าครับลูกค้าบอกว่าตัดไม่เข้าเลย เอามาให้ผมรับนะครับซื้อใหม่เขาไม่อยากซื้อใหม่นะ ซื้อใหม่เส้นแล้วโอ้โห200-300บางที ของผมแม่งรับเส้น40-50ครับ ใช้ได้อีกโห รับผมทิ้งกินได้ 3-4 พันบางคนเป็นหมื่นก็มี ตัดครั้งหนึ่งออกไม้ทีหนึ่ง นี่นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะ ง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นฟันนี้ให้ดูแป๊บหนึ่ง มาครับต่อครับนี่ อันนี้เมื่อกี้ผมได้ นี่รับฟันนี้ไปแล้วครับนี่ดู เพื่อน เห็นไหมครับ อันนี้แค่เปิดผิวแรกไปนะครับ เนี่ยเราต้องเก็บให้มัน อีก อันนี้ยังไม่ได้รับครับนี่ดู นี่ อันนี้คือเดิมๆตอนที่เขารับมาจากโรงงานนะครับนี่ อันนี้ที่ผมขึ้นนะครับนี่ นี่นะครับ โดหน้าเนี่ยมันต้องมายุ่งเลยเชื่อผม เพราะว่าผมศึกษามาพักหนึ่ง เกี่ยวกับพวก เกี่ยวกับโซ่นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยเห็นไหม เพื่อนเห็นไหม มันจะแงนหน้าหลบโดโดยอัตโนมัตินะครับ เนี่ย รับได้มาถึงเส้นแบบเนี่ย เส้นเนี่ยครับ จะมีเส้นอยู่ที่ฟันเนี่ยมันจะมีเส้นขีดรับมาได้ถึงตรงนี้เลยนะ มันจะแง่นลบ <coughs> อันนี้ตัดนะครับ คมจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามาคุยนะครับ อันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์สำหรับคนที่รับโซ่ใช้เองด้วยนะครับ แล้วก็ยางตะไบหางนูนี่ผมไม่เคยใช้เลยนะครับ มันต้องเก็บ อันนี้ฟันผ่าเฮ้ยฟันตัด เดี๋ยวผมจะมารับแบบ3ฟันแบบให้ดูกันเลย โอเคนะครับ ขอบคุณครับ